สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เราครับมาต่อ มาต่อ มินิ รถแห่นะครับ ต่อแบบโครง โครงยกขึ้นยกลงได้นะครับ จากช่างฝีมือ professional นะครับช่างนงหนิง
อันนี้ทีมงานนักดนตรีครับผม
ทีมงานนักดนตรีนะครับ เออ
บริไฟอย่างนี้ก็นักร้อง
มีกับนักร้อง มีแตหมักนักดนตรีไงก็หมักนักร้องไงมาเฮ็ด
ทำเองร้องเอง
เออทำเองร้องเองนะครับเผื่อเขาจะมีงาน อ่าคาราโอเกะแบบมินิคอนเสิร์ตนะครับ ครับก็เข้าสู่วันที่สองนะครับของการทำ นะครับช่างก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ เมื่อมือเว้นๆนะครับ ทางใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดมื้อนี้
ฝนตกครับฝนตก
มื้อนี้ฝนตก ว่านี่นักร้องมาเฮ็ดมื้อนี้มือเบียดมาซอยบาดเนี่ย <laughs> เป็นยังไงยากบ่ครับ
บ่ยากครับแต่ว่าก็บ่ง่ายครับ
เออบ่ยากแต่ก็บ่ง่ายเนาะ อืม นี่ครับโครงเชื่อมมาตรฐาน
มืออาชีพสมัครเล่นครับ
ฮะ
มืออาชีพสมัครเล่น
มืออาชีพสมัครเล่น เฮ็ดแบบใดครับเนี่ย ว่าให้ฟังเนี่ยเฮ็ดแบบใดครับ
ตายบรรลือโลก
<laughs> อะไรนะไอ้อู่อะไรนะ
โอ้
คือออกแบบไปมันเฟียดกันระหว่างเสียงกลางกับเสียงเบียด
อ๋อ เขาเรียกว่าอู่อะไรนะ
อ้วน
ผู้สร้างเกาะครับ
อู่บ้านวัง สังคังบรรลุโลก <laughs> ไม่ใช่ <laughs> อ่าก็เป็นเรื่อยนะครับ ถ้าเร่งมันไม่สวยนะครับ ถ้าเร่งมันไม่สวย เราก็ต้อง ประนีประนอมไปเรื่อยๆนะครับเจียบรายละเอียดไปเรื่อยๆ อ่าเดี๋ยวเสร็จก็จะไปลงใหม่นะครับขอบคุณมากครับ
เฮ็ดหยังป่านนี้ บ่ฮู้สักทีว่ามัน หากแม่นฮู้คักว่าเจ้ามีโลดสาวสิได้คิดหาทางมา ว่าอยากให้หัว
สวัสดีครับ รถแห่ ออกาซาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะทำโครงแบบ อ่ามินินะครับ ถอดเข้าถอดออกได้นะครับ โดยช่างทีมงานหนุ่ง ทีมงานชาววังนะครับ ข้างหลังก็ น่าจะเป็น เชือกนะครับ น่าจะเชือกรัด อ่า ตรงนี้นะครับ ให้ดูกันยาวๆ ตรงนี้จะออกแบบดีไซน์นะครับ ออกแบบเองนะครับ ดีไซน์ตรงนี้ สวยนะครับ เหมือนกับไนกี้ อ่า ข้างหน้านะครับ นะ เดี๋ยวเราจะใช้สิบแปดนะครับสิบแปดดอกสิบแปด นิ้วหกใบนะครับกลางก็สี่ใบ นะครับ สุดยอดนะครับสวยงาม ตามท้องเรื่อง นะครับ